ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองนะคะ ค่ะคุณแม่ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ ค่ะคลิปที่สองเป็นราคา800ค่ะผ่านไปเป็นราคา900ค่ะ ค่ะนี่800บาทนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอนะคะราคา800บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะ เป็นทางน้ำไหลนะคะ ค่ะด้านนี้จะกลับแบบนี้ค่ะ ค่ะทางน้ำไหลนะคะ ค่ะราคา800บาทค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนผ้าสามตะกอค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะค่ะ800บาทค่ะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคา800บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับต่อทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ800บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ800บาทค่ะผืนนี้ค่ะเป็นงาน ไหมบ้านพุ่งยืนค่ะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะเอาไปนุ่งสดเลยหรือเอาไปตัดกางเกงตัดกระโปรงค่ะตัดกางเกงตัดกระโปรงก็สวยหรูดูเด่นนะคะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ตั้งกล้องนี่ค่ะตั้งได้ คุยกันได้พูดได้ ค่ะแต่ว่าการปรับแสงสีไม่เก่งไม่เป็นไม่เท่าไหร่นะคะพอไปได้มาได้ถูๆไถๆไปเป็นวันๆไปก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะค่ะลายเก่าลายโบราณค่ะลายต้นสนนะคะค่ะเป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรนะคะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะเป็นผ้าคัดเกรดค่ะค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ800บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ800บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะของเก่านี่แหละของเก่าของโบราณแท้ค่ะเป็นส่วนมาก คุณแม่หาซื้อผ้ามือสองตามหมู่บ้านก็ ส่วนมากจะเป็นงานของเก่าของโบราณนั่นแหละค่ะเก็บไว้ค่ะท่านเก็บไว้แล้วก็ นุ่งก็เอาพับไว้ค่ะส่วนมากก็จะเป็นลายพวก ลายเก่าๆลายโบราณนั่นแหละค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะค่ะน้ำตาลไหมค่ะนี่800 บาทค่ะ ค่ะของเก่าของโบราณบางทีบางท่านก็ไม่ชอบนุ่งค่ะสะสมของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะเป็นงานเก่างานโบราณค่ะนี่ก็สวยค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอนะคะผืนนี้นะคะ ความยาว2 เมตรค่ะคุณแม่จะมีผ้าสองจังหวัดค่ะคุณแม่หาผ้า2จังหวัดนะคะ ค่ะพวก3ตะกอส่วนมากจะเป็นจังหวัดสุรินทร์ค่ะ การ2ตะกอกับ3ตะกอไม่แตกต่างกันตรงไหนนะคะ ค่ะที่ว่า3ตะกอคือว่ามันจะมีชัด2ด้านด้านหนึ่งและไม่ชัดด้านหนึ่งชัดนะคะ ถ้าผ้า2ตะกอมันจะไม่ต้องหาด้าน2ด้านนะคะ ค่ะหยิบครั้งเดียว ดูได้ค่ะทั้ง2ด้านนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะเป็นผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะเบาพลิ้วใส่สบายนิ่มค่ะ ค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะจะเบานิ่มนะคะพลิ้วนะคะ ค่ะคุณแม่ชอบใส่แต่ผ้ามือสองค่ะเพราะว่ามันนิ่มค่ะค่ะคุณแม่เคยสัมผัสผ้ามือสองมาแล้วค่ะนิ่ม นิ่มใส่สบายมากค่ะผ้าไหมนี่นุ่งเย็นนะคะไม่ใช่ว่านุ่งร้อนนะคะ ค่ะถ้าผ้านุ่งร้อนน่ะมันจะอัดผ้ากาวเป็นผ้าไหมแล้วก็เนื้อแข็งๆอัดผ้ากาวนะคะร้อน แต่เป็นมือสองแล้วค่ะถูกน้ำแล้วค่ะจะนิ่มค่ะพลิ้วใส่สบายค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะคลิปนี้นะคะ ค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ800 บาทมือสองค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะค่ะผืนนี้เป็นสีกรมนะคะไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะ ค่ะเอาไปนุ่งเลยก็ได้ค่ะหรือท่านจะเอาไปเป็นของขวัญให้กับ เพื่อนๆของเราก็ได้นะคะไม่น่าเกลียดนะคะ ค่ะผ้ามือสองอยู่ในสภาพใหม่สภาพดีไม่น่าเกลียดค่ะ เพราะว่าเราเต็มใจให้ค่ะเราให้ของที่ไม่ขาดไม่แหว่งค่ะค่ะมีแต่ดีทั้งนั้นค่ะศีลเต็มค่ะศีลห้าเต็มร้อยเลยค่ะ ถ้าไม่ขาดไม่แหว่งนะคะ ค่ะเราจะให้แบบบริสุทธิ์ใจค่ะเราจะให้เป็นผ้ามือสองก็ได้ค่ะ ค่ะเราให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะให้กับเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเรานะคะ ค่ะเป็นแม่รักนี่ค่ะรับค่ะ มือสองก็รับนะคะ ค่ะเพราะว่ามือสองนี่ค่ะมันจะไม่มีขาดมีแหว่งค่ะเราก็เอาผ้าคัดเกรดนี่ค่ะ ค่ะผ่านการซักรีดเรียบร้อยค่ะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้ขายผ้าไม่ได้ซักนะคะ ค่ะผ้ามือสองนี่ค่ะคุณแม่ต้องซักค่ะถ้าไม่ซักก็ มันจะดูแล้วมันจะไม่โอเคค่ะ เพราะว่าผ้าใส่แล้วค่ะ ค่ะเราต้องมาผ่านการซักรีดค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ เราต้องทำความสะอาดค่ะ เพราะว่าเชื้อโรคค่ะ พวกเชื้อ โรคนี่ค่ะ มันจะเยอะค่ะ มันจะร้ายค่ะ เชื้อโรคร้ายเสมอนี่ค่ะ กินหยังมาง่ายก็ไม่ได้ค่ะย่านแต่เชื้อโรค ค่ะตอนนี้ก็ต้องผ่านการซักรีดทุกอย่างค่ะ ค่ะถึงท่านซักไว้พับไว้คุณแม่ไปซื้อก็ คุณแม่ก็มาผ่านการซักรีดอีกนะคะ ค่ะให้มันดูดีดูสวยงามค่ะ ค่ะทำให้มันสวยมันงามถึงเป็นผ้ามือสองก็ไม่น่าเกลียดค่ะสวยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ผืนนี้เป็นสีกรมค่ะ ค่ะนุ่งออกงานขาวดำได้นะคะ สีกรมนะคะ ค่ะลายสวยค่ะหมีก็ลายสวยค่ะ ส่วนมากเป็นลายประตูวังค่ะและลาย ส่วนมากผ้าทางนี้จะเป็นลายประตูวังค่ะ และก็ลายใบสีค่ะ ค่ะลายพันพุ่มค่ะ ค่ะพวกนี้ก็เป็นลายใบสีลายพันพุ่มนะสวยนะคะ ค่ะผ้าสีกรมนี่ค่ะ ค่ะใส่กับเสื้อขาวสวยค่ะ และออกงานขาวดำก็ได้นะคะ มันเป็นออกสีทึบค่ะจะใส่งานขาวดำก็ได้ค่ะ ค่ะ เพราะว่างานขาวดำนี่ค่ะจะเป็นสีทึบนะคะ ค่ะท่านไม่ให้ใส่สีแดงค่ะหรือหมายถึงขาวก็บริสุทธิ์ค่ะ ค่ะ เป็นผ้านุ่งนี่ค่ะ เป็นสีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไปงานขาวดำใส่กับเสื้อขาวนะคะ ค่ะ โอเคอยู่ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นราคา800 บาทนะคะ คลิปนี้นะคะ ค่ะผืนนี้อยู่ข้างบน นี่ค่ะ เป็นตะขอก่อนะคะ ค่ะ เป็นตะขอก่อค่ะ เมื่อคืนนี้คุณแม่มองไม่เห็นคุณแม่ว่าจะปาดตะขอออกค่ะ ค่ะปาดออกเฉยๆนี่แหละค่ะ เป็นตะขออันเดียว คุณแม่มองไม่เห็นคุณแม่ไปปาดถูกหัวผ้านะคะ แต่มันอยู่ข้างบนมันไม่เป็นไรค่ะ มันอยู่ข้างบน ผ้าไม่ผุผ้าไม่เปื่อยนะคะ เป็นผ้าดีนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเกรดดีค่ะ ราคา800 บาทนะคะ สีกรมค่ะ สีกรมท่านะคะ ค่ะบ้านนี้จะทำผ้าสีกรมค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ไม่มีบาดแผลไม่มีตำหนินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ ค่ะลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่จะ เล่นผ้ามือสองกับคุณแม่นะคะ เปิดใจกว้างยิ้มรับค่ะ ค่ะผ้าถึงจะสวยค่ะ ไม่ต้อง ค่ะบางท่านก็ซื้อไป ตำหนินิดๆหน่อยๆเท่ากับหัวไม่ขีดนี่ไม่ขีดไฟแล้วนี่ก่อน ก็มาต่อว่าค่ะ ต่อว่าคุณแม่ค่ะ แล้วขอเปลี่ยนขอเงินคืนค่ะ มีค่ะ มีทุกรูปแบบมีทุกเคล็ดนะคะ ค่ะคุณแม่เจอทุกรูปแบบนะคะ ค่ะเราผ้ามือสองเราต้องยิ้มรับค่ะ มันอยู่ที่ใจของเรานะคะค่ะใจของเรา บริสุทธิ์ผุดผ่องต่อกันก็อภัยให้กันเพราะว่าคุณแม่ขออภัยแล้วค่ะเราอภัยให้กันอโหสิกรรมให้กันเราก็ไปกันได้ค่ะ ค่ะเล่นผ้ามือสองนะคะ ค่ะมันมีรอยจุดนิดๆหน่อยๆที่คุณแม่ตรวจไม่เห็นคุณแม่กราบขออภัยค่ะ ขออโหสิกรรมให้คุณแม่ด้วยค่ะถ้าคุณแม่เจอไม่เจอไม่เห็นนะคะ ค่ะเพราะว่า เราก็อยาก ให้มันดูดีให้ภาพมันออกมาสวยทุกอย่างค่ะแต่ว่ามันเป็นผ้ามือสองค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ ค่ะมันเป็นผ้ามือสอง ค่ะมันมีแบบเล็กๆหน่อยๆที่คุณแม่ตรวจดูไม่เห็นไม่เจอก็กราบขออภัยค่ะ ค่ะผืนนี้ ค่ะ800 บาทผ้าหน้าหนาค่ะสวยค่ะเต็ม2 เมตรนะคะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะมันจะมี มันไม่ใช่ผ้าขาดนะคะตรงนี้นะคะเขาไม่ใช่เรียกว่าผ้าขาดนะคะ มันเป็นตรงที่รอยตะเข็บเย็บต่อกันนะคะ ค่ะตะเข็บเย็บต่อกันค่ะมันไม่ใช่ผ้าขาดเขาเรียกว่าผ้ารอยตะเข็บเย็บต่อกันค่ะ ค่ะเราเย็บเอา ถ้าไปถึงบ้านเราไม่อันนี้ก็เอาขึ้นข้างบนค่ะเราจะนุ่งสดเลยก็เอาขึ้นข้างบนมันก็ ลบรอยค่ะลบรอยตะเข็บตรงนี้ได้ค่ะ มันจะมีอยู่ที่ ตรงไหนแหว่งนิดนึงค่ะค่ะคุณแม่ก็ ท่านบอกว่าท่านเอานี่ค่ะนี่ค่ะ เอากรรไกรขีบค่ะ ค่ะกรรไกรขีบนิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะข้อมือเดียวค่ะอยู่ข้างบนค่ะ ค่ะขีบค่ะ ขีบให้ลูกใส่กระเป๋าให้ลูกเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะทำมาหาเงินค่ะคนอีสานบ้านเฮาค่ะเพิ่นสีเอาผ่าเอาอันนี้ค่ะ ตีนสินของคุณแม่เนี่ยค่ะตีนผ้าถุงนี่ค่ะผ้าสิ้นนี่ค่ะ ค่ะคือบารมีของคุณแม่ก็ตามคุ้มตามคองทุกจุดทุกแห่งที่หนที่ลูกไปนะคะ ค่ะเป็นบารมีที่สูงสุดนะคะบารมีของคุณแม่นี่ค่ะ ตามคุ้มตามคองลูกค่ะ ค่ะนี่ก็ราคา800 บาทนะคะผืนนี้นะคะสวยนะคะค่ะลายเล็กๆค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะผ้าหนา ค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะหนา คุณแม่หยิบขึ้นดูแบบนี้คุณแม่รู้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800 บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ800 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ800 บาทค่ะผืนนี้หนามากค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างด้วยเต็ม2 เมตรค่ะ ค่ะหนาทุกผืนนั่นแหละค่ะตามคู่ที่คุณแม่หยิบผ้าขึ้นมาค่ะเพราะว่ามันเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะรหัส25ค่ะผืนนี้นะคะ25นะคะ ค่ะออกอมม่วงค่ะออกม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะรหัส25ค่ะ ราคา800บาทค่ะเป็นราคาที่รองเกตนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมมือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะถึงเป็นผ้ามือสองก็สวยยิ่งแก่ยิ่งสวยนะคะ ค่ะสวยมากค่ะผ้ามือสองเนี่ยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ800บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ800บาทนะคะ ค่ะออกอมม่วงนิดหนึ่งนะคะผืนนี้นะคะเป็นอมม่วงค่ะ ค่ะเป็นผ้าอมม่วงนิดหนึ่งค่ะ ค่ะราคา800บาทค่ะ ค่ะผืนนี้น้ำเงินนะคะพื้นผ้าเป็นสีน้ำเงินค่ะ ค่ะสวยค่ะขอเขาเรียกว่า ขอค่ะลาย ค่ะขอ เป็นลายไอ ขอกระโจมทองค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ800บาทค่ะค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะผืนผ้าเป็นสีน้ำเงินสดนะคะไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ800บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะ800บาทค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพาคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ